ใครอนุญาตให้มาขายตรงนี้ ฉันถามว่าใครอนุญาตให้มาขายตรงนี้
เออไม่มีค่ะ
ตรงนี้ห้ามขายรู้ไหม ฉันเป็นผู้จัดการที่นี่ ฉันไม่อนุญาต แต่ก็เห็นแก่เด็กตาดำๆ เดี๋ยวจะหาว่าฉันใจไม้ไส้ระกำ ฉันจะอนุญาตให้ขายแค่ครั้งเดียวแล้วกันนะ
อ๋อ ขอบคุณค่ะ
ไหนดูสิ มีอะไรกินบ้าง
เดี๋ยวเดี๋ยวสิครับผู้จัดการ ถ้าผู้จัดการอนุญาตแล้วก็ต่อคิวพวกผมสิครับพวกผมมาก่อน
อะไร นี่เวลาพักของพวกเธอแล้วเหรอ นี่มันก็เที่ยงแล้วนะคะ ดูเวลาสิคะ นี่มันเวลาพักของพวกเรานะคะ มันไม่ผิดกฎ
ผู้จัดการจะมาว่าเราสองคนไม่ได้แล้วนะครับ
ฉันไม่สนใจหรอกใครจะมาก่อนมาหลัง แต่ฉันจะใช้สิทธิ์ความเป็นใหญ่ที่นี่ ถ้าไม่พอใจก็ไม่ต้องซื้อ ส่วนเธอ ถ้าไม่พอใจอ่ะ ก็ไม่ต้องขาย
ขอโทษนะคะคุณผู้จัดการ คุณอย่ามาแสดงกิริยาแบบนี้นะคะ ตรงนี้มันไม่ใช่งานในส่วนของคุณที่ทำอยู่ แต่ตรงนี้มันคือมารยาททางสังคม ถ้าคุณมาทีหลัง คุณก็ไปซื้อที่หลังสิ จะมาใช้ตำแหน่งแซงคิวอย่างนี้ไม่ได้นะ
หืม แค่แม่ค้ากระจอกทำไมเป็นผู้จาสั่งสอนฉันเหรอ
นี่